สวัสดีค่ะ ทีนี้เราจะพามารับชม วิธีอะไรนะ ไถกลบใช่ไหม ไถกลบข้าวกล้าที่หว่านเนาะ ตามมาดูนะคะ นี่คือเตรียมนะคะ ไปแล้วนะคะ นี่คือวิธีไถกลบนะคะ พอหว่านกล้าเสร็จนะคะ ก็ต้องไถกลบนะคะ พอไถกลบเสร็จ ก็จะต้องมาคลาดอีกทีนึงนะคะ ไปตามไปดูใกล้ๆนะคะ ก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้ให้รอบทั่วทุ่งตรงนี้นะคะเขาจะเรียกว่าเป็นล็อกหรือเปล่า ส่วนเจ้าบ้านเรียกขอเรียกว่าเป็น คลองเป็นแถวหรือเปล่า ที่นาแต่บ้านๆเขาเรียกว่าตาก้าเนาะตาก้าหนึ่ง เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่เข้าใจคำว่าตาก้าเนาะแต่ก็ขออนุญาตใช้คำว่าตาก้าตาก้านะคะตากล้าค่ะตากล้า ตากล้านะคะ เราจะเรียกว่าตากล้านี่ก็จะเริ่มแล้วนะคะ รถ คุณแตน ก็จะเริ่มออกไปสู่ที่นาของใครของมันแล้วนะคะ ทุกคนก็ต้องรีบ แล้วนะคะ เพื่อให้ทันฝน นี่ค่ะคือวิถีชีวิตบ้านๆนะคะวิถีชีวิตชาวนานะคะ เพื่อนๆนะคะ ที่ยังไม่เคยเห็นวิถีชีวิตชาวนาใกล้ชิดนะคะแต่อาจจะเคยเห็นนะคะแต่เป็นคนละพื้นที่เนาะ และแต่ทุกๆคนจะต้องนำมาเสนอเนาะ แต่เจ้าบ้านก็ได้นำมาเสนอของเจ้าบ้านในบทในแบบของเจ้าบ้านนะคะ ผิดพลาดยังไงก็กราบขออภัยด้วยนะคะ ก็จะรอรถเดินมานะคะ รถไถนาเดินตามนะคะ นี่เขาเรียกว่ารถไถนาเดินตามเนาะ นะคะ ก็จะได้เห็นวิถีชีวิตบ้านๆอย่างใกล้ชิดนะคะ นี่นะคะ ก็จะมาก็จะไถกลบอย่างนี้นะคะ ไถให้ ทั่วให้หมดเลยทั้งตะกร้านะคะ ตะกร้านะคะ แล้วก็จะมาคลาดอีกทีหนึ่ง นะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม